ปัจจุบันการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับภาคอุตสาหกรรม ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของสถานประกอบการ ในการลดต้นทุน และเพิ่มผลกำไรให้แก่สถานประกอบการนั้น ประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบคลาวด์เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ เพื่อนำธุรกิจเข้าสู่โลจิสติกส์ 4.0 กองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว เพื่อเป็นการส่งเสริม และยกระดับสถานประกอบการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้แก่ผู้ประกอบการ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้จัดโครงการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนำแบบจำลองอุตสาหกรรมมาใช้สำหรับปรับปรุงการดำเนินงานด้านโลจิสติกส์ การดำเนินโครงการในครั้งนี้ เราได้คัดเลือกสถานประกอบการที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์โดยใช้แบบจำลองอุตสาหกรรม เพื่อลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้าคงคลัง ได้แก่ บริษัท General Beverage จำกัด
สวัสดีครับ ผมนายเรืองรุ่ง รุ่งเรืองฤทธิรงค์ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสายงานซัพพลายเชนบริษัท General Beverage จำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ภายใต้ตราสัญลักษณ์วิตาเดย์บริษัทของเราได้เข้าร่วมโครงการกับกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ในการทำแบบจำลองอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบโลจิสติกส์โดยเราได้ดำเนินโครงการใน 2 กิจกรรมตลอดโครงการ ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 โครงการลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้า ในการลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้า ทีมงานได้ดำเนินการวิเคราะห์อัตราการถูกตีกลับของสินค้า ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา พร้อมทำแบบจำลองเพื่อลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้า ซึ่งกิจกรรมนี้ได้มีการจัดประเภทสินค้าตีกลับ และนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุ เพื่อกำหนดมาตรการในการปรับปรุงด้านการทำงาน และผลลัพธ์ที่ได้มานั้นนำมาซึ่งการพัฒนาระบบคลาวด์เพื่อส่งเสริมการทำงานให้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมที่ 2 การลดการจัดเก็บสินค้าคงคลัง ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ทั้งปริมาณและมูลค่า ในส่วนของการลดปริมาณการจัดเก็บ มีการใช้แบบจำลองการจัดการรถขนส่งเที่ยวกลับ ทางบริษัทได้จัดทำระบบการขนส่ง backhaul ด้วยระบบคลาวด์โดยจัดกลุ่มผู้ขายสินค้าและลูกค้าเพื่อหา location ที่เหมาะสม ในการจับคู่ระหว่างผู้ขายสินค้าและลูกค้า โดยรับบรรจุภัณฑ์จากผู้ขายภายหลังจากส่งสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว
เราได้มีการดำเนินโครงการ 2 โครงการ ได้แก่ การลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้าคงคลัง และการทำแบบจำลองสำหรับขนส่งสินค้าขากลับ หรือรถเที่ยวเปล่า โดยการทำแบบจำลองอุตสาหกรรมเพื่อลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้าคงคลัง เราได้ทำการศึกษาและวิเคราะห์การถูกตีกลับของสินค้า พบว่าสินค้าที่ถูกตีกลับสามารถแยกได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ สินค้าหมดอายุ สินค้าที่เสียหายจากการปฏิบัติงาน และสินค้าที่เสียหายระหว่างการขนส่ง โดยได้ทำการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา พร้อมกำหนดมาตรการแก้ไขและปรับปรุง ทำให้สามารถลดอัตราการถูกตีกลับของสินค้าคงคลังลงได้ร้อยละ 50.12 หรือคิดเป็นมูลค่า 1,795,873 บาท 22 สตางค์ นอกจากนี้ยังได้จัดทำแบบจำลองอุตสาหกรรมสำหรับขนส่งสินค้าขากลับหรือรถเที่ยวเปล่า เพื่อลดต้นทุนวัตถุดิบพร้อมจัดส่งโดยผู้ขาย การปรับปรุงการดำเนินงานจัดการรถเที่ยวกลับ ทำให้สามารถไปรับสินค้าจากผู้ขายหลังจากการส่งสินค้าให้ลูกค้า และสามารถปรับปรุงเพื่อลดต้นทุนได้ 15,010,580 บาท
การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่จัดโครงการที่มีประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับบริษัท อีกทั้งยังส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรด้านโลจิสติกส์ให้มีความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น บริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสในการทำโครงการร่วมกับกองโลจิสติกส์กรมอุตสาหกรรมต่อไป สุขภาพคุณให้เราดูแล นึกถึงน้ำวิตามิน นึกถึงวิตาเดย์ขอบคุณครับ